안녕하세요 안녕 안녕 โอ้ยนี่หมูสามชั้น หมักโคชูจังสามชั้นหมักโคชูจังอร่อยมาก อืม ไม่ต้องจิ้มจิ้มเลยหวานหวานเผ็ดเผ็ด กินกับกิมจิ อืม บางคนเขาห่อผักกินเขามากินไม่เป็น อืมสดซุปกิมจิหน่อย
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วคุณผู้ชมครับแต่แดแดแดแต่แดแต่แดแดวันนี้เราจะมากินปิ้งย่างกันซึ่งบอกเลยว่าอยากกินมากเพราะว่าช่วงนี้ห่างหายจากการกินปิ้งย่างมานานมากคุณผู้ชมบอกว่าห่างยังไงหมูกระทะตลอดเลยคุณผู้ชมครับเราต้องแยกกันระหว่างหมูกระทะกับปิ้งย่างเออมันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมวันนี้เขาก็จะมากินปิ้งย่างเกาหลีบาร์บีคิวจุกๆเลยซึ่งบอกเลยว่าร้านวันนี้เป็นร้านที่คัดสรรนะเป็นร้านที่เขาเคยไปกินหลายครั้งที่สาขาหนึ่งนะแต่วันนี้เรามากินอีกสาขาหนึ่งเพราะว่าจอดรถง่ายกว่านะคุณผู้ชมครับก็คือร้าน
แนแน่บาร์บีคิว
เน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 บุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีซึ่งบอกเลยว่า กิมจิดีมากคือร้านอื่นอะไรดีไม่รู้แต่ร้านนี้การันตีให้เลยว่ากิมจิดีมากคุณผู้ชมครับอ่ะวันนี้เราก็จะไปอันยองอาเซโยกินปิ้งย่างเกาหลีกันนะไม่ได้กินนานแล้วก่อนที่จะเข้าไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าข้าวเม่าเนี่ยนะถ้าใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆดูวิดีโอล่าสุดกับวิดีโอแรกๆก็จะรู้เลยว่าบวมชึ่งเลยนะคะคือลดไม่ลงเลยคุณผู้ชมไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนไปลดนะเพราะว่าวนกินหมูกระทะยำยำหมูกระทะนะอยู่อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมครับดังนั้นก็จะต้องกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับรูปร่างอ้วนพีของเราด้วยนะคุณผู้ชมไปเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปกินบุฟเฟ่เกาหลีกัน안녕하세요ไป 안녕하세요 안녕 안녕ยังไม่ตัดอีก안녕คุณผู้ชมครับเข้ามาอยู่ในร้านแนแน่บาร์บีคิวแล้วร้านนี้เนี่ยเขามีบุฟเฟ่เริ่มต้นกันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะแล้วก็ไล่ไปสองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าไปจนถึงหกร้อยเก้าสิบเก้าเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจะเป็นในส่วนของอาหารเกาหลีถ้าเราอยากมีพวกหมูอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็เพิ่มมาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจะมีส่วนของซีฟู้ดแล้วก็ราคาสุดท้ายห หกร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับส่วนของเนื้อพรีเมียมนะคุณผู้ชมวันนี้เราก็กินกันหกร้อยเก้าสิบเก้าเลยบอกเลยว่าก่อนที่จะกินจะพูดถึงไลน์บุฟเฟ่นิดนึงว่าไลน์บุฟเฟ่อาหารของที่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่คุณผู้ชมรู้เนี่ยนะโอ้โหคือดีมากคุณผู้ชมจะได้กินอาหารเกาหลีทุกอย่างที่คุณผู้ชมนึกออกที่เคยเห็นในซีรีส์คุณผู้ชมมีหมดที่นี่เขามีของทอดนี่เฟรนช์ฟรงเฟรนช์ฟรายต่างๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีไก่ทอดโอ้โหอาหารเกาหลีไม่มีไก่ทอดได้ยังไงไม่ได้เลยอบเสาะอบเสาะนี่ไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็พิซซ่าเกาหลีแล้วก็มีพวกที่เป็นแบบว่าหมูผัดมีเป็นไก่ผัดมีเป็นหมูสามชั้นมีเป็นเอ่อขาหมูอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมแล้วก็ซุปกิมจิซุปมิโซะต่างๆคือเยอะมากเฉพาะลายอาหารปรุงสำเร็จเขานี่ก็คือกินไม่หวัดไม่ไหวแล้วแม่ขยับ step ขึ้นมาอย่างที่บอกเขาก็จะมีเป็นพวกหมูสามชั้นให้เราด้วยเป็นหมูสามชั้นสไลด์หมูสามชั้นธรรมดาแล้วก็หมูสามชั้นหมักโคชูจังซึ่งพวกนี้บอกเลยคุณผู้ชมเอามากินกับกิมจินี่กิมจิเห็นไหมน่ากินไหมกิมจิกิมจิเอามากินกับกิมจิของเขาก็คือปังไม่ไหวแซวจริงๆคุณผู้ชมร้านเนี้ยเขามาให้ยกมือคือกิมจิแล้วเราก็มีซีฟู้ดแล้วก็เนื้อพรีเมียมในส่วนของเนื้อพรีเมียมเนี่ยอยากให้ดูลายของเนื้อโอ้โหเนื้อดีจริงๆนะวันนี้안녕하세요เลยวันนี้เราจะกินเกาหลีกันแบบจุกๆอย่างที่บอกว่าร้านนี้ที่เขาชอบที่สุดคือกิมจิ เขามีกิมจิให้คุณผู้ชมเลือกสี่แบบเลยนะคะปังไม่ไหวแซวนะคุณผู้ชมกิมจิที่นี่ดีมากเขาชอบนะใครมาก็ลองชิมดูว่าชอบกิมจิแบบไหนเขาชอบทุกแบบชอบจริงๆกิมจิร้านนี้คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะมากินมื้อหนักๆแบบนี้ก็อยากจะพูดถึงอามารีไฮไฟเบอร์กันอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่ข้าวเม่ากินมื้อหนักๆแบบนี้ก่อนนอนข้าวเม่าก็จะชงอามารีไฮไฟเบอร์ทานนะคุณผู้ชมครับเขาจะเป็นลักษณะของไฟเบอร์ซองแบบนี้นะแล้วเราก็ชงก่อนนอนตื่นเช้ามาคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะขับถ่ายอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็บอกเลยว่าโล่งไปหมดเลยนะช่วยขับไขมันที่สะสมอยู่ตามผนังลำไส้ของเราที่สำคัญหน้าท้องยุบแบนราบเอวนี่คอดเลยนะคุณผู้ชมครับใครสนใจอามารีไฮไฟเบอร์ก็ไปดูกันได้ที่เพจอามารีไทยแลนด์เขาว่าจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้ไปถามแอดมินก่อนก็ได้รายละเอียดว่ากินยังไงกินได้ไหมคะหรือจะเข้าไปดูรีวิวก่อนก็ได้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มย่างกันก่อนซึ่งเราก็จะต้องเริ่มย่างจากนี่ไงหมูสามชั้นเลย เนื้อสุกเร็วมากว่าแบบ เตาร้อนมากนะคุณผู้ชม โอ้ยนี่ น่ากินไหม โอ้ยนี่หมูสามชั้น หมักโคชูจัง เราจะต้องตัดเนาะ หมูสามชั้นเขาหนานะคุณผู้ชมแต่ว่าสุกไวเพราะว่าไฟค่อนข้างแรงทีเดียว นี่ นี่อันนี้เป็นเนื้อ เอาจริงสำหรับคนที่ไม่อยากทานปิ้งย่างนะครับสามารถที่จะมากินบุฟเฟ่อาหารเกาหลีได้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ก็คิดว่าไอ้แน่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 เน่เน่เนี่ยนะ น่าจะดังอยู่แล้วนะสำหรับคอปิ้งย่างเกาหลีน่าจะรู้จักดี เป็นร้านที่เวลาเขามาไปกินวันเสาร์อาทิตย์อะคิวเยอะมากขอบคุณครับ เนื้อลายสวยดูดิ เห็นไหม กินดีกว่ากินดีกว่า มาคุณผู้ชมครับ สามชั้นแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม กินกับน้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ อือหือ อือหือ บางคนเขาห่อผักกินเขามากินไม่เป็น อือหือ สามชั้นหมักโคชูจังอร่อยมาก อืม ไม่ต้องจิ้มจิ้มเลยหวานหวานเผ็ดเผ็ด กินกับกิมจิ อืม โหตายแล้ว อืม อืม น้ำจิ้มสุกี้อร่อยเปรี้ยวหวาน เนื้อสุกแล้วตัดก่อน ไม่เอาปิ้งอันนี้เผื่อเมาหน่อยนะ อร่อยสามชั้นโคชูจังเนี่ยไอ้แดงๆเนี่ยโอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ มากับพี่ชายอีกแล้วนะคะวันนี้มีพี่ชายปิ้งให้ ลองกินเนื้อบ้างคุณผู้ชมครับ เนื้อนิ่ม จิ้มจิ้มหน่อย อือหือ จัดไปกิมจิ อันนี้เป็นแตงกวากับ ผักกาด บอกแล้วกิมจิที่เนี่ยเขามีหลายแบบนะลองมาชิมชิมกันดูเขามาชอบกินทุกแบบอะ กิมจิแตงกวาหอมใหญ่แบบนี้ก็จะคล้ายๆกับ อากาศบ้านเรา อันนี้น่าจะเป็นกิมจิมะละกอ หรือไชเท้าหรือแครอทอะไรเงี้ยคุณผู้ชม อือหือ อันนี้เป็นหมูสามชั้นธรรมดา นี่ เพราะจะมากินกับกิมจิอย่างนี้ คำซานิดา อือหือ อืม ซดซุปกิมจิหน่อย โอ้ยอร่อย มีความคล้ายคลึงแกงส้มบ้านเรา อือหือ แต่ได้อารมณ์เกาหลีคุณผู้ชม ผักเปื่อยมาก แต่บางคนที่ไปกินสุกี้แล้วต้องรอให้ผักเปื่อยอ่ะอันนี้เปื่อยมาแล้วเลยปัง อันนี้เป็นสามชั้นหมักโคชูจังโอ้โหดูดิ อือหือ เดี๋ยวเราลองกินน้ำจิ้มแบบเผ็ดดูบ้าง อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มเผ็ดจะคล้ายๆแบบมีโคชูจังหน่อยแล้วก็มีความเป็นเกาหลีเกาหลี มีกลิ่นพริกไม่ไหม้แบบเหมือนกับน้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยอร่อย นี่ ให้ดู เนี่ยเป็นน้ำพริกแบบเผ็ดเป็นน้ำจิ้มแบบเผ็ดของเขาคุณผู้ชมครับนี่ ชุบกับหมู แล้วเราก็จะ กิมจิซัมนิดา อืม อืม โอ้ยดูดินี่ เห็นไหมโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ คลิปนี้พูดน้อยนะคุณผู้ชมหิว เน้นกินนี่ พี่ชายบอกว่า ทำไมไม่พูดอะไรเลยเราก็เลยบอกว่าอ๋อหิวไงคะ ชิมไข่ตุ๋นหน่อย อืม อือหือ สามชั้นหมักโคชูจังคือปังไม่ไหว ขอข้าวหน่อย อืม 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 บอกแล้วว่าสายกิมจินี่ห้ามพลาดเลยนะ ร้านเนี้ย โอ้โห นี่คือซี่โครงซี่โครงเนื้อ เอาจริงสามชั้นเฉยๆก็อร่อยนะ จิ้มกับน้ำจิ้มสุดปัง อืม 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 อร่อยมาก
เอ่อครับขอโทษครับ เอ่อขอน้ำไอ้ราดแดงๆ น้ำหมัก เออว่ะ
ชิมเนื้อซี่โครงหน่อย อือหมักมาดีมากหวานเค็ม สามชั้นสไลด์ก็มีนะคุณผู้ชม สามชั้นสไลด์หน่อย ก็สามชั้นสไลด์อะเขามาว่ากินนี่ดีกว่าสามชั้นหมักโคชูจัง แดงๆนี่คือที่สุด โอ้โห อร่อยวะ บีบิมบับคุณผู้ชมครับหรือว่าข้าวยำเกาหลี เดี๋ยวต้องราดซอสลงไปก่อน
ขอบคุณครับผม
ชิมซะหน่อย อืม อร่อยดีอันยองอาเซโย
ขอบคุณครับ
อยากจะแอบบอกนะคุณผู้ชมว่า ไอ้บุฟเฟ่อาหารเกาหลีของเขาอะ ไปร้อยเก้าสิบเก้าอะถูกนะ เพราะว่าเขามีแบบ หมูสามชั้นมีเป็ดมีขาหมูมีอะไรคืออาหารเกาหลีทุกอย่างที่นึกได้อะไก่ตงไก่ตุ๋นอะไรเงี้ยเขามีทุกอย่างเลยนะ สำหรับคนที่ไม่ได้อยากกินปิ้งย่างอะนะ แต่ใจเขาเมานะว่าขยับ step ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ กินสามชั้นหมักโคชูจังโอ้โหอันนี้คือปังไม่ไหว ดีมากจริง
โอ้โหครับ อ๋อ
อืม กิมจิดีมาก ราคานี้ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีคุณผู้ชมเพราะว่าก็บินไม่ได้ด้วยช่วงเนี้ย อืม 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 ไข่ตุ๋นอร่อยอ่ะ
อะไรอร่อยนะ
ไข่ตุ๋น คุณผู้ชมครับสำหรับร้านแน่แน่ปิ้งย่างเกาหลีนั้นบอกเลยว่าเขามีสองสาขาสาขาที่เขาเคยไปกินประจำมาอยู่ที่รัชดาซอยสามแยกสี่อันเนี้ยโทรเช็คคิวดีๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขามาไปรอคิวหน้าร้านบ่อยมากนะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งคือสาขาตรงนี้นะครับสาขาสวนเพลินแถวพระรามสี่อันเนี้ยเขามาว่า ใหญ่กว่าที่จอดรถเยอะกว่านะครับแนะนำเหมือนกันเลยเมนูอาหารราคาแล้วก็รสชาตินะครับใครอยากลองนะแน่ๆปิ้งย่างเกาหลี หรือเน่เน่นี่แหละ เอ็น อี เอ็น อี เนี่ยนะครับก็มาลองกันได้ทั้งสองสาขานั่นเองวันนี้จะขอตัวไปกินก่อนเพราะว่าอยากจะไปตักอาหารอีกมากมายเลยคือเขามีอาหารปรุงสำเร็จเยอะมากก็เลยโอ้อยากจะไปลองชิมนะคุณผู้ชมครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเม่ามอยด้วยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนเข้ามาก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ